คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกครั้งนะครับ ผมก็กราบสวัสดียามค่ำคืนด้วยนะครับ ทุกคนค่ำคืนนี้เราอยู่ในช่วงเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ อีก 3 นาทีเองนะ ก็เที่ยงคืนตรงนะครับ ทุกคนมาดูกันแล้วกันนะครับ ทุกคนว่าเป็นยังไงนะสำหรับเกมนี้นะครับ ช้างคเนศหรือว่าโชคลาภแห่งคเนศหรือว่าภาษาอังกฤษตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ทุกคนก็ ผมเองก็รู้สึกว่ามี FC หรือคนดู ขอมาอยู่นะครับ เกมนี้เนาะเกมคเนศใช่หรือเปล่านะครับ อยู่ในค่าย PG นะเกมนี้โอเคมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนเอาทุนมา 500 นะครับเพิ่งครึ่งพัน วันนี้ไม่อยากเล่นหนักมาก เพราะว่ามันเล่นทุนหนักก็ได้มาอยู่แค่ไม่กี่บาท แล้วก็กำไรอันน้อยนิดนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> โอ้ยมา โอเค bet 5แล้วกันนะครับทุน500 bet 5อุ้ยซื้อเท่าไหร่เนี่ย bet 5ซื้อ300โอเคไปครับ ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างเดี๋ยวลองดูนะ ว่าอะไรมันจะดีกว่ากันนะครับทุกคนผมเองก็แบ่งไม่ใช่แบ่งครึ่งแล้วอย่างนี้แบ่งเกินครึ่งอีกนะเนี่ย <laughs> ทุน โอเคได้แค่4 scatter นะครับทุกคนโหปล่อยลุ้นซะยันจบเลยนะ อุ้ย scatter มา3ตัวเมื่อกี้คิดว่าซ้อนเอาไม่ได้เหรอต้องได้4เหมือนกันเหรอครับ อ๋อโอ้ยสวยครับอย่างนี้มีคูณด้วยนะจัดไปเอาแล้วไงคูณ12ดอกนี้156ครับผม เอมาช่องแรกทีโอ้โหไม่มา โอเครางวัลก้อนโตไปแล้วครับทุกคนไม่ใช่เพชรเม็ดโตนะครับ <laughs> ถ้าเพชรเม็ดโตต้องไปหาน้องสไปซ์นะอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ดังไปแล้วนะครับน้องสไปซ์ โอเคเอามาต่อครับยังไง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 แล้วว่าไอตัวคูณมาเพิ่มอีกทุกคนดอกนี้945ครับต่อด้วยนะเอาแล้ว โอ้โห พอเลยหรือเปล่าพอเลยหรือเปล่าทุน500โอเคครับทุกคนไม่น่าเชื่อนะเนี่ยรางวัลเมกะเดี๋ยวกดไปเลยละกันนะครับ ซุปเปอร์ไปดิ1,034เอาแล้วไง บอกแตกไม่หนักแตกไม่หนักมาดูเกมนี้อาจจะได้ถอนแบบหนักๆหน่อยเนาะ ขอหลายๆหน่อยละกันนะครับทุกคนโอ้โหเคไม่มาช่องแรกวะ เคมาช่องแรก เอ้าเข้าแก๊ปดีอย่างนี้สวยครับ150ไปก่อนเคมาต่อไหมโอ้โหไม่มี อ่ะรางวัลก้อนโตไปอีกแล้วครับทุกคนอีก181นะครับรางวัลเมกะนะครับทุกคนอ่ะรอบสุดท้ายขอหวานๆ10มาช่อง3ไม่มานี่ขนาดเป็นตัวที่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ bet 5นะครับผมเงินรางวัลรวมเป็น 1,471นะเอาดิ โอ้โหปั่นต่อ bet 10แล้วกันแบบนี้ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะทุกคนเอาเรื่อง ไม่ได้เล่นกลางคืนนานแล้วนะสำหรับผม ปกติแล้วเดี๋ยวนี้5 ทุ่มก็จบแล้วทุกคนผมไม่ค่อยได้เล่นต่อแต่วันนี้คือเมื่อกลางวันผมไม่ได้เล่นเลยนะ ก็เลยมาลองเล่นกลางคืนดูเฉยๆนะครับทุกคน โอ้ยเที่ยงคืนเข้าอยู่นะเนี่ยตัวคิว คิวโอ้โห10เฉย เอาคิวมาดอกนี้ โอ้โหไม่มีต่อแล้วไงเนี่ย สวยครับ เอาดิเอาดิเอาดีมาต่อครับโอ้โหไม่มีต่อนะไปต่อดิ ยังไม่หมดยังไม่หมดเอาเดี๋ยวถอน 1,500 แล้วกันนะเอา scatter มาหรือเปล่า ตึ๊บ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 เฮ้ยเกือบมาอยู่ เอาแล้วไง อีกตัวเดียวตัวพอให้โอ้ยเต็มหน้า เอา scatter มายังไงต่อไปเราได้10แล้วครับ10มาครับ ได้วายต่อลุ้น scatter ได้อีกครับผมมาดิครับมาตวบตัวไปอีกทีโอ้โหได้ลุ้นต่ออีกมา แล้วก็ ตวบตัวตัวไปอีกทีไม่มาว่าอะไรครับเนี่ย โอ้โห มาแค่สามมาแค่สามนะ ขาดแค่คนเดียวเองนะครับเอ้ยแค่ตัวเดียวเองโอ้โหดูดิอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยหน้าผู้หญิงเหรอ คิดว่าจะเข้าเบ็ด10อีกโอ้โห โอเคไม่เป็นไร มันผ่านไปแล้วครับทุกคนเราต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะครับตอนนี้เอายังไง ไม่มีต่อไปต่อครับ เอา ขอสวยๆไม่สวยเลยอย่างงี้ <laughs> ในนี้อีกแล้ว เฮ้ยไหลดีอยู่ทุกคนตอนนี้พอได้พอได้ ผมบอกไว้ได้เลยว่าพอได้นะครับช่วงเวลานี้นะ น่าจะเล่นได้ยันถึงตี 1แหละครับ ช่วงเวลาที่ผมบอกนะ ลองดูลองดูนะครับทุกคนอย่าวู่วามอย่าเลินเล่อจนหมดตัวไม่เอาอย่างนั้นนะครับ โอเคถอน 1,500 ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับทุกคนกำไร 1,000 บาทถ้วนนะครับก็ทุนมา500นะทุกคนแค่นี้ก็ฝันดีนะครับทุกคนก็คเนศพระพิฆเนศมาบอกฝันดีเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องแอดด้วยนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะครับยังฝากเข้ากลุ่มไลน์กันด้วยนะครับทุกคนก็คือไลน์จะอยู่ทางด้านใต้คลิปนี้เลยทุกเกมเลยจะมีลิงก์ให้เข้านะครับทุกคนเข้าเพจ Facebook หรือว่าลิงก์ไลน์อะไรพวกนี้กลุ่มไลน์นะครับเดี๋ยวจะมีแจก wallet อยู่นะครับเร็วๆนี้แต่เดี๋ยวช่วงนี้เคลียร์ภารกิจทางบ้านให้เรียบร้อยก่อนนะครับทุกคนบางทีเดี๋ยว จะแวะมาพยายามแวะมาบ่อยๆ แล้วก็จัดกิจกรรมนะครับผม โอเค ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะ ยังไงวันนี้ฝันดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับผม บายครับ